เมื่อกี้ที่อยู่ในห้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
เหมือนตัวสั่นๆครับเหมือนจะร้องไห้อยู่ตลอดครับใจวิวๆอยู่ตลอดเลยครับ
มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เข้าไปในห้องนั้นไหม
เพิ่งครั้งเนี่ยครับแต่ปกติไม่ค่อยได้เข้าไปในนั้นเท่าไหร่ครับ
แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นครับ
อันนี้พี่ช่วยเล่าย้อนความให้หน่อยได้ไหมว่ากุมารองค์เนี้ยมันมาอยู่ที่บ้านพี่ได้ยังไง
เมื่อ10 ปีก่อนก่อนที่ผมจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้พี่ชายของแฟนเขาได้เลี้ยงกุมารในห้องเนี้ยหลายองค์ครับแล้วพอทีนี้เขาออกไปจากบ้านนี้แล้วเขาก็ขนกุมารออกไปแต่ทีนี้เขาขนไปไม่หมด
ของที่เขามีนี่ส่วนใหญ่ตอนที่เขามาบูชาห้องเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างอะพี่
เป็นพวกกุมารพวกเครื่องรางอะไรพวกเนี้ยครับแต่กุมารก็จะเยอะหน่อยแฟนผมแต่เกิด
แล้วตอนนี้เขาไปไหนเขาอยู่ที่ไหนอะพี่
ไม่ทราบเลยครับพี่
แต่นี่อันนี้คืออะไรอันนี้คือของที่ยังคงเหลือไว้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับพี่
อันนี้คืออะไรอะพี่
มีคนเคยทักผมว่าเป็นพายกุมารพี่
ตอนนั้นที่ไปหาใครยังไงแล้วเขาทักว่าไง
เขาก็เหมือนจะให้ผมบูชาเขาต่ออะไรเงี้ยแต่ผม ไหว้เขาไม่ไหวแบบมันยังไอ้นี่อยู่ มัน
เหมือนพี่เข้ามาห้องนี้พี่รู้สึกไม่ค่อยดีถูกไหม
ใช่ใช่
พี่ลองจับให้ผมได้ไหม แต่ตอนนี้เหมือนตัวพี่สั่นพอเข้ามาในห้องนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อาการเป็นยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
มันเหมือน มันสั่นๆมันจะร้องไห้หน่อยพี่
ไอ้กุมารมันมาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไงนะ
อ๋อพี่ชายแฟนเขาเอามาเลี้ยงครับตอนแรกเลี้ยงเยอะเต็มแต่เยอะเยอะกว่านี้ แต่เนี่ย เขาขนไปไม่หมดครับ เหลืออยู่อันนี้องค์เดียวตอนย้ายมาแรกก็ยังไม่มีอาการครับ มามีช่วงหลังครับ 4-5 ปีหลัง แรกเริ่มก็เหมือนจะแบบ เวียนเวียนหัวครับ สั่นๆเหมือน จะร้องไห้อยู่ตลอดครับ เจ็บหน้าอกแล้วก็ลามลงไปถึงแบบปวดท้องอะไรเงี้ย ก็หมอนัดทุก3 เดือนแล้วก็เจาะเลือดตอนแรกก็บอกเป็นภูมิแพ้ แล้วก็กระเพาะอักเสบเดี๋ยวกินยาเดี๋ยวก็หาย แล้วหมอก็นัดอยู่เรื่อยจนได้ส่องกล้องส่องไป2 รอบ หมอก็บอกไม่เจออะไรครับ ก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่เจอ
ทักใจเย็นๆนะไม่รู้ว่าตอนนี้อาการคือที่อยากรู้ว่าให้ทักค่อยๆเล่าเรื่องทั้งหมดมา
ผมอยู่ในห้องนี้แล้วมันรู้สึก ไม่ไหวครับพี่
เป็นยังไงต่อ
มันสั่นๆมันเหนื่อยๆครับ
คุณผู้ชมครับ อยู่ๆคุณทักก็มีอาการหายใจไม่ออก และมีท่าทีเหมือนคนจะร้องไห้ตั้งแต่ที่เข้าไปนั่งในห้อง ทีมงานจึงตัดสินใจให้คุณทักออกมาจากห้องที่มีพลายกุมาร และเริ่มสัมภาษณ์ใหม่อีกครั้ง
เมื่อกี้ที่อยู่ในห้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
เหมือนตัวสั่นๆครับเหมือนจะร้องไห้อยู่ตลอดครับใจวิวๆอยู่ตลอดเลยครับ
มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เข้าไปในห้องนั้นไหม
เพิ่งครั้งเนี่ยครับแต่ปกติไม่ค่อยได้เข้าไปในนั้นเท่าไหร่ครับ
แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นครับ
อันนี้พี่ช่วยเล่าย้อนความให้หน่อยได้ไหมว่ากุมารองค์เนี้ยมันมาอยู่ที่บ้านพี่ได้ยังไง
เมื่อ10 ปีก่อนก่อนที่ผมจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้พี่ชายของแฟนเขาได้เลี้ยงกุมารในห้องนี้หลายองค์ครับแล้วพอทีนี้เขาออกไปจากบ้านนี้แล้วเขาก็ขนกุมารออกไปแต่ทีนี้เขาขนไปไม่หมด ตอนย้ายเข้ามาอยู่แรกๆก็ยังไม่มีอาการครับพอมาช่วงหลังๆสักลูก4 ขวบ5 ขวบเนี่ยก็เริ่มมีอาการ ปวดท้องเวียนหัวอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆครับจนหาหมอมา4 ปี5 ปีอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมก็ยังไม่หายครับพอดีมีร่างทรงคนหนึ่งเขาทักว่าเป็นพายกุมารที่กำลังเล่นงานเราอยู่